ขายบ้านเดี่ยวสามห้องนอน <coughs> บ้านเดี่ยวสามห้องนอนนะครับ สไตล์น่ารักน่ารักเลยคุณผู้ชม บ้านหลังนี้ ห้าสิบ ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยของบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร เป็นบ้านสองชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ครัว และ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และที่สำคัญนะฮะ ตรงนี้ด้านข้างเขาจะมี ทำเป็นสวนนะครับ สวนนั่งเล่นสวยๆไว้ด้วยนะ นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จัดไว้แล้วนะคุณผู้ชมจากตัวพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวาเนี่ย พื้นที่สร้างบ้านเนี่ยไปละเกือบ สี่สิบ นะครับ ก็จะเหลือพื้นที่สวนอีกนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็รั้วนะ เป็นรั้วแบบรั้วรอบขอบชิดเลยนะครับ ราคาไม่แพงคุณผู้ชม สามล้านกว่าเองนะ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาท ได้บ้านหลังนี้ไปเลยนะครับ อยู่ในเขตตำบลป่าแดดนะ อยู่ในเมืองนี่เองนะครับ ใกล้ๆนะ ก็เดินทางไม่ยากนะครับหลังนี้ดีหมดนะ ดีหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะมีนิดเดียวนะครับ ตรงทางเข้านะ จะมีบ้านเพื่อนบ้านที่แบบบ้านไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าบ้านเราก็โอเคแล้วล่ะนะครับ กับบ้านไซส์นี้ราคานี้นะครับ ฝั่งนี้นะฮะ ที่ติดกับเพื่อนบ้านของเรานะ ตรงนี้ก็ทำเป็นกำแพง ไม้ไผ่นะครับ แล้วก็แต่งด้วยสวนเล็กๆนะ เป็นสวนหิน ตัวลงจอดรถก็จอดได้สองคันนะครับ ซึ่ง เมื่อจอดรถเสร็จก็สามารถเดินเข้าในบ้านได้เลยนะครับ ประตูด้านหน้าใหญ่ๆนะ เปิดเข้ามาเจอห้องรับแขกนะครับ ไซส์ก็ขนาดกำลังดีคุณผู้ชม อ่า อันนี้ก็ใส่เฟอร์นะครับ ไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ก็ยาวต่อเนื่องไปถึงด้านหลังตรงนู้นเลยนะครับ เนี่ยทะลุไปเลยนะ แล้วก็ครัวจะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่กันประมาณ สามถึงสี่ ท่านนะ อ่า ไซส์นี้เนี่ยดูแลง่ายนะครับครัวนะมีไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มีเคาน์ตงเคาน์เตอร์ต่างๆนะ จัดไว้ให้ครบเลยนะครับ โซนนี้น้ำไม่ท่วมนะ คุณผู้ชม หลังนี้เนี่ยน้ำไม่ท่วมรอดปลอดภัยนะครับ อ่า บริเวณหลังบ้านก็จัดสวนนะครับ มีไทรเกาหลีเรียบร้อย ผมชอบรั้วเขานะ คุณผู้ชมสังเกตรั้วเขาดิ โอ้ รั้วแบบนี้เนี่ยแข็งแรงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะจะใช้รั้วลักษณะลักษณะเนี้ยไปทำเป็นไอ้กำแพงกันดินนะ แต่เมื่อทำเป็นรั้วตรงนี้ก็ถือว่าคงทนแข็งแรงใช้ได้อีกยาวนานนะครับ แล้วก็แพงด้วยนะคุณผู้ชม แพงด้วยนะฮะ อ่าเรียบร้อยข้างล่างนะ ตรงนี้นะครับ มีห้องน้ำหนึ่งห้องอยู่ขวามือเลยมานะ ห้องใหญ่ๆนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับคุณผู้ชม ห้องนี้เนี่ยเราทำเป็นห้องทำงานได้นะครับ บ้านนั้นเพิ่งเสร็จนะครับ ใหม่ๆพร้อมอยู่เลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ในส่วนของห้องชั้นสองนะครับ ก็จะมี ห้องนอนนะฮะสองห้องนอนนะคุณผู้ชม ห้องใหญ่ๆกว้างๆนะคุณผู้ชมใส่เฟอร์ก็อยู่ได้แล้วนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะ เหมือนกันนะครับสองห้องนี้หน้าตาคล้ายกันเลย มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะครับสวนหย่อมเคาน์เตอร์นะฮะแล้วก็ฉนวนกันความร้อนนี้ก็ใส่ไว้ด้วยนะครับ ระบบกำจัดปลวกนั้นมีนะฮะงานช่างงานโครงสร้างนะครับหนึ่งปีนะครับหลังนี้ราคานี้ฟรีโอนแล้วก็แถมแอร์ให้อีกนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู สองตัวนะครับ เฟอร์ก็มีให้นะตรงห้องรับแขกส่วนห้องนอนนั้นขนเข้ามาเองนะคุณผู้ชม ก็ฝากด้วยหลังนี้นะครับสามล้านกว่าๆนะฮะสำหรับบ้านใหม่พร้อมอยู่นะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ